สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สวัสดีก็วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะเอ็ดเมย์ก็ปั่นเลาะนะคะ จะไปหาชมธรรมชาตินะคะ <laughs> ยันยานแถวบ้านนี่นะคะก็ แล้วก็แรลลี่วันนี้จะแรลลี่เป็นระยะทางอ่า <laughs> น่าจะเกินสิบกิโลนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> น่าจะเกินสิบกิโลนะคะ ตอนนี้ก็แรลลี่ออกมาได้ ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็มาหยุดพักนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปตลอดระยะทางนะคะเพื่อนๆ ก็ กลัวคลิปจะยาวนะคะ ก็ ทำคลิปเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ วันนี้ก็ออกสายนิดนึงเพราะว่าเอ็ดเมย์ก็ลงคลิปลงอะไรของ วันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ แรลลี่ แรลลี่ออกมาก็ สายนิดนึงเพราะว่าก็รอให้รถแบบ อ่าไอ้นี่ตัวเนาะ นะคะ ก็แวะชมบรรยากาศแบบ ข้างทางไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เรา ไม่ได้รีบได้ร้อน <laughs> แล้วก็เป็นแอ่งน้ำบ่อบัวนะคะ ก็บ้านเรือนของประชาชนแถวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปค่ะไปต่อ ไปต่อนะคะ มีทำผม มีร้านทำผมด้วย ไปวัดข้างหน้านี่นะคะ ขวามือนี่เป็นวัดสิงห์นะคะ วัดเก่าวัดแก่มากๆเลยนะคะ น่าจะไปปลายสมัยพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็พระนารายณ์ สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เก่าแก่มากแล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมวัดแบบเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าวัดแบบคงสภาพเดิมไว้ก็เพิ่งจะเริ่มทำการซ่อมเนาะ วันนั้นคราวนั้นแอดเมย์มาก็ เขาก็ขอให้ช่วยโปรโมทให้นะคะ ตอนช่วงทอดกฐินมาไม่ทันนะคะ แล้วก็เข้าซอยไม่ได้นะคะ รถแน่นมากเลยหาที่จอดไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบต้อง เอาไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ไปอีกวัดหนึ่ง ก็มีทอดวันเดียวกันหลายวัดมากเลยนะคะ เมย์ก็จะไปตั้งใจจะไปวัดสามโคกกับวัดสแกนะคะ ก็เดี๋ยว ว้าวขึ้นไหวไหมคะเนี่ย <laughs> เก่งนะคะเนี่ยแอดเมย์เนี่ยว้าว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  ใช่ไหมคะร้านตัดผมนี่หรือเปล่าที่ลูกชายมาตัด เขาบอกว่า เจ้าของร้านก็ชอบเอ่อ ชอบแบบ ไปวัดนะคะ ไปวัดที่แอดเมย์ไปบวชด้วยนะคะสังฆทาน ก็เป็นลูกศิษย์ สังฆทานกัน นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ
ไม่เดียวดูใต้สะพานนี่เดียวดูใต้สะพานนะครับ
สามโคกนะคะ เมย์ก็ มาทำคลิปใกล้ๆวัดนะคะ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ บริเวณเงียบมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เงียบมากเลย น่าจะน่าจะปิดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเงียบเงียบมากๆเลยนะคะ ก็วัดสามโคกนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ นี่นะคะ มีสวดมนต์ข้ามปีไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่เอ่อ สามสิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ วัดนี้น่าจะประดิษฐานอ๋ออันแอดเมย์จำผิดวัดอันนั้นหลวงพ่อหอมนะคะอันนี้หลวงพ่อผิวเกจิอาจารย์ดังนะคะที่ล่ำลือกันว่ามีญาณแบบญาณสูงนะคะ ก็ตามตำนานที่ แอดเมย์เคยคุยกับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะมรรคทายกสมัยก่อนเขาเรียกมรรคทายกแต่ว่าสมัยสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไว้ไว้ อะไรนะ ไวยา ไวยวัชยากรหรืออะไรนะคะ <laughs> เรียกไม่ถูกฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นโรงเรียน อ่า สามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะก็ข้ามฟากไปก็พื้นที่น่าจะเป็นของวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พื้นที่น่าจะเป็นของวัดเนาะ พื้นที่ของโรงเรียนนะคะเพื่อนๆก็อ่าไป มาถึงแล้วนะคะ เราก็ไปเลาะ ไปเลาะดูรอบๆวัดนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นี้เป็น น่าจะเป็นโบสถ์หรือวิหารนะคะเล็กๆ บริเวณ นะคะเจดีย์เก่าแก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเจดีย์เก่าแก่มากเลยนะคะ นี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะขับบนรอบๆนะคะ เป็นโบสถ์ โบสถ์เก่านะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ ด้านซ้ายมือเป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่นะคะ เงียบมากเลยนะคะวันนี้ อย่ามาเยอะนะคะมาเยอะ มามามา เงียบมากเลยวันนี้ วัดสามโคกนะคะวัดสามโคก แอดเมย์เคยมาแต่ว่าแอดเมย์มาอีกด้านหนึ่งนะคะ เงียบเงียบมากเลย วันนี้นะคะ โรงเรียนปิดด้วยแหละเนาะ ก็ศาลาก็ปิดนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ วันนี้เมย์มาไม่เจอใครเลยนะคะเงียบมากเลย เดี๋ยวเมย์ขอจอดรถนะคะ ขอจอดรถแล้วก็ โบสถ์น่าจะเป็นยังเป็นโบสถ์เก่าเลยนะคะเพื่อนๆก็แค่บูรณะซ่อมแซมไว้นะคะ วัดนี้ก็ตามประวัติน่าจะ ประมาณ สองพันสามร้อยสิบ นะคะที่เอ็นเมย์ถ้าจำไม่ผิดนะสิบหรือสิบเอ็ดนะคะเอ็นเมย์เคยมาครั้งนึงแล้วก็มากราบนะคะรูปเหมือนของหลวงพ่อเกจิอาจารย์นะคะวันนี้ก็คงไม่ไม่ได้เข้าไปกราบแน่เลยเพราะว่าเงียบมากเลยนะคะวัดปิดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วัดปิดเนาะ เงียบมากเลยนะคะก็เมย์ขอแบบ เดินชมรอบๆก่อนนะคะวันนี้ ก็นี่นะคะ เพราะว่า รูปเหมือนเกจิอาจารย์จะอยู่ในนู้นนะคะในศาลานู้น แต่ก็มีพระเดินออกมานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าศาลาก็ปิดนะคะนี่นะคะ ศาลา ศาลามีมีสองหลังนะคะนี่จะเป็นศาลาที่สำหรับไว้ ให้ญาติพี่น้องทำบุญทำอะไรกันนะคะ น่าจะเป็นศาลาหลังใหม่นะคะแต่วันนี้ปิดนะคะ เวลามีงานมีอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศโดยรอบนี่นะคะธง สัญลักษณ์ <laughs> ของชาวมอญนะคะเขาก็จะมีธงนะคะธงของชาวมอญหรือว่าเป็นธงกฐินแอดเมย์ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามีอยู่วัดหนึ่งก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าวัดแถวนี้สร้างโดยชาวมอญหมดเลยนะคะ แต่ที่วัดอารามหลวงพระท่านบอกว่าเป็นธงมอญนะคะ <laughs> แต่มี เอฟ ซี คนหนึ่งมาค้านนะคะแต่แอดเมย์ไปนะคะแอดเมย์เจอ เจอมัคคทายกคนดูแลแอดเมย์ก็จะคุยนะคะหรือว่าถ้าเจอท่านพระนะคะแอดเมย์ก็จะสอบถามท่านเนาะ ท่านก็จะเล่าให้ฟัง <laughs> เพราะเราไม่ได้เป็นคนพื้นที่ที่นี่จากดั้งเดิมเนาะแล้วก็แบบ ต้องถามไถ่นะ นี่นะคะโบสถ์ก็ยังคงเป็นทรงแบบ โบสถ์เดิมๆแล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซม ให้พร้อมการใช้งานนะคะก็ วัดสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไปไหว้เลยนะคะนู่นนะคะเพราะว่า รูปเหมือนอยู่นู่นนะคะเกจิอาจารย์ดังก็แบบ วัดวัดปิดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อยู่โดยรอบนะคะอยู่โดยรอบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพามาชมวัด ก็วัดแถวนี้ก็ไม่ได้เป็นวัดเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็มีแต่ประชาชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าเวลามีงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถึงจะเปิดให้ คนทั่วไปได้ ได้มาชมกันนะสวยนะคะนี่นะคะดูยอดยอดหงส์นะคะเพื่อนๆค่ะ สังเกตนะคะ ยอดหงส์ สวยเด่นเป็นสง่าเลยนะคะศาลาหลังนี้สวยงามมากๆเลยนี่นะคะ ศาลายอดหงส์นะคะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บริเวณโดยรอบๆวัดนะคะ เอ็มเมก็พามาชมโดยสังเขปเนาะ อ๋อแต่ก็มีคนเข้ามานะคะเพื่อนๆแต่เอ็มเมไม่กล้าเข้าไปเนาะ เงียบมากเลยกลัวหมา <laughs> จัดสวนหย่อมได้สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ สวนหย่อม ดูนะคะเพื่อนๆ ก็มาแล้วเดี๋ยวเอ็มเม ขอไปไหว้สักนิดหนึ่งนะคะไปไหว้หลวงปู่หลวงปู่ผิวสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ <laughs> ท่านจะอนุญาตหรือเปล่า พระเงียบมากเลยนะคะไม่มีใครอยู่บริเวณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่บริเวณสะอาดมากเลยนะคะ วัดสะอาดมากๆเลยวัดแถวนี้นะคะก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะอันนี้ไม่รู้เป็นเอ่อเป็นกุฏิของเจ้าวาดหรือเปล่านะคะก็หอระฆังนู่นหอระฆังนะคะ ก็บูรณะซ่อมแซมไว้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะก็ยังเป็นแบบ หอระฆังเดิมอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็วัดสามโคกนะคะ วัดสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ จัดสวนได้สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะวันเอสเมพามาชมนะคะวัดสามโคกนะคะ อยู่ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะเอสเมก็ต้องขอจบคลิปลงคลิป พามาชมนะคะวัดสามโคกไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอสเมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ